ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
ขอบคุณ fan art จากคุณณัฐพลเปาะทองคำแล้วก็คุณธนพัฒน์ตาเมืองนะครับ โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน 10 การ์ดกับดักสุดแกร่งยูกิโอกันในภาคที่ 3 แล้วนะฮะ มันมีอะไรบ้างเราไปฟังกันเลยดีกว่า อันดับที่ 10 นะฮะ Hope for Escape หนึ่งในการ์ดกับดักใบโปรดของผมเลยในสมัยนั้นนะฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะช่วยพลิกเกมให้กับเราได้นะฮะ ผลของการ์ดใบนี้ก็คือเมื่อ life point ของเรานะฮะต่ำกว่าคู่ต่อสู้ 1,000 หรือว่ามากกว่านะฮะ เราสามารถจ่าย life point 1,000 เพื่อ draw การ์ด1ใบ ต่อ life point ที่ห่างกันทุกๆ 2,000 life point ระหว่างเรากับคู่ต่อสู้ได้นะฮะ พูดง่ายๆก็คือถ้าหาก life point ของเรายิ่งห่างศัตรูมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่ง draw การ์ดได้มากขึ้นเท่านั้นนะฮะ สมมุติว่า life point ของคู่ต่อสู้คือ 8,000 ใช่ไหมฮะ ของเราคือ 6,000 มันห่างกัน 2,000 ก็ได้ draw 1ใบ 4,000 ห่างกัน 4,000 ก็ 2 ใบ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ยิ่งห่างกันเยอะยิ่งดีเลย ยิ่งคู่ต่อสู้เล่น deck แบบเพิ่ม life ตัวเองไปเยอะๆ แล้ว life เราห่างกันมากๆเนี่ย เราแบบ draw 4 draw 5ก็ยังมีนะฮะ อันดับที่ 9 นะฮะ Scrap Iron Scarecrow นะฮะ หุ่นไล่กาเศษเหล็กการ์ดกับดักธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เพราะว่ามันสามารถใช้ได้แบบไม่ต่างกับการ์ดกับดักต่อเนื่องเลยนะฮะ แถมเป็นการ์ดที่ยูเซเนี่ยใช้สู้กับโซนเพื่อรับมือเหล่า Time Lord ได้ดีเยี่ยม ผลของการ์ดใบนี้ก็คือ เมื่อ monster คู่ต่อสู้โจมตีเข้ามานะฮะ เลือกเป้าหมายไปยัง monster ที่โจมตี และทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลนะฮะ หลังจากนั้นเซตการ์ดใบนี้ไว้ในสภาพคว่ำแทนการส่งลงสุสาน พูดง่ายๆก็คือถ้าหากการ์ดใบนี้ใช้เสร็จแล้วนะฮะ มันจะไม่ถูกส่งลงสุสานแต่ไปเซตไว้ในสภาพคว่ำนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันจึงใช้ได้เรื่อยๆนะฮะ ถ้าหากศัตรูโดนแบบนี้บ่อยๆเนี่ยผมบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอน อันดับที่ 8 นะฮะ Delta Crow Anti Reverse นะฮะ การ์ดกับดักที่ดีมากๆใบหนึ่งของ deck Black Wing หรือว่า Black Feather นะฮะ ผลของการ์ดใบนี้ก็คือหากเราควบคุม monster Black Wing หรือว่า Black Feather อยู่บนสนามนะฮะ ทำลายการ์ดเวทกับดักที่เซตคว่ำอยู่บนสนามฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ถ้าหากเรามี monster ติดชื่อ Black Wing หรือว่า Black Feather 3 ตัวพอดีนะฮะ จะสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้จากบนมือได้ พูดง่ายๆก็คือการ์ดใบนี้เป็นการ์ดกวาดแผงหลังที่ดีมากใบหนึ่งเลยนะฮะ สามารถใช้จากบนมือได้หากเงื่อนไขมันพร้อม แต่น่าเสียดายจริงๆที่มันไม่สามารถไปเล่นกับ deck อื่นได้นะฮะ มันเป็น deck เฉพาะเกินไปไม่งั้นคงจะโกงกว่านี้มากแน่นอน อันดับที่ 7 นะฮะ Trap Stun การ์ดกับดักที่มีไว้จัดการกับดักด้วยกันเองนะฮะ การ์ดใบนี้เนี่ยถือว่าผลของมันไม่ต่างจาก Psycho Shocker เลยนะฮะ ผลของการ์ดใบนี้ก็คือทำให้ผลของการ์ดกับดักใบอื่นไร้ผลใน turn นี้นะฮะ พูดง่ายๆก็คือทั้ง turn นี้นะฮะ ทั้งคุณและก็ศัตรูเนี่ย การ์ดกับดักมันจะไร้ผลหรือว่าไม่ทำงานนะฮะ คือคุณสามารถ active ได้แหละ ใช้การ์ดกับดักได้นะฮะ แต่ผลมันจะไม่แสดง ดังนั้นแล้วเนี่ยผมขอบอกเลยว่าถ้าหากคุณกลัวว่าศัตรูเนี่ยจะมีการ์ดกับดักแบบไร้การ์ดหมอบไว้นะฮะ คุณใช้การ์ดใบนี้ทีเดียวเนี่ยคุณจะแบบว่าโอ้โหรู้สึกโล่งใจมากไอ้แผงหลังมันเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ แล้วก็สามารถโจมตีได้อย่างสะดวกเลย อันดับที่ 6 นะฮะ Starlight Road เป็นการ์ดป้องกันการทำลายหมู่สุดแจ่มที่นิยมพอสมควรเลยนะฮะในสมัยนั้น ผลของการ์ดใบนี้ก็คือเมื่อผลของการ์ดเอฟเฟกที่ทำลายการ์ดบนสนามของเรา 2 ใบหรือว่ามากกว่านะฮะมันทำงานขึ้นมาอย่างเช่นเราโดน Black Hole หรือว่าโดนพายุใหญ่ทำลายทั้งแผงหน้าแผงหลังเนี้ยแต่ว่ามันทำลายมากกว่า 2 ใบขึ้นไปนะฮะเราสามารถทำให้ผลนั้นน่ะไร้ผลได้นะฮะและถ้าหากทำสำเร็จเนี่ยทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปด้วย และก็อัญเชิญแบบพิเศษ Stardust Dragon ออกมาจาก Extra Deck ของเรา 1 ตัว ถือว่าเป็นการ์ดกับดักที่สามารถเคาน์เตอร์การทำลายหมู่ได้ดีเยี่ยมนะฮะ แถมเรายังสามารถได้ Stardust Dragon ออกมาใช้ฟรีๆด้วย แต่ Stardust Dragon ที่เรียกออกมาด้วยผลของการ์ดใบนี้นะฮะ มันจะไม่นับว่าเป็นการอัญเชิญแบบ synchro ดังนั้นถ้าหากมันออกจากสนามไปแล้ว มันจะไม่สามารถถูกอัญเชิญกลับมาได้นะฮะ ดังนั้นใช้ให้คุ้มจะดีกว่า อันดับที่ 5 นะฮะ Red Screen การ์ดกับดักต่อเนื่องชั้นดีเลยนะฮะ แต่ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงบ้าง ผลของการ์ดใบนี้ก็คือ monster คู่ต่อสู้จะไม่สามารถโจมตีได้นะฮะ ในช่วง End Phase ของเราเราต้องจ่าย life point 1,000 นี่ไม่ใช่ตัวเลือกนะฮะ ดังนั้นมันจะบังคับเราจ่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไม่มี life point ให้จ่ายนะฮะ ถ้าหากเราไม่มี life point ให้จ่ายแล้วการ์ดใบนี้จะถูกทำลาย คุณสามารถเลือก monster tuner level 1จากสุสานเรานะฮะทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งไปแล้วก็อัญเชิญ monster tuner ตัวนั้นขึ้นมาจากสุสานได้นะฮะ แต่การจะใช้ผลนี้ได้เราต้องมี Red Demon Dragon อยู่บนสนามเพื่อสั่งใช้งานเอฟเฟกนี้ พูดง่ายๆก็คือที่จริงเนี่ยการ์ดใบนี้นะฮะผมจะแนะนำให้เอามาทำให้คู่ต่อสู้โจมตีไม่ได้เลย แต่แค่นั้นนะฮะผมบอกเลยว่าก็ดีพอแล้ว แถมถ้าหากคุณเล่น deck Red Demon Dragon เนี่ยมัน combo กับการ์ดใบนี้ด้วยนะฮะ เพราะว่าคุณจะสามารถชุบ monster tuner level 1ดาว โดยการทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งไปขึ้นมาจากสุสานได้นะฮะ ถือว่าเป็นการ์ดที่เล่นได้ทั้งรุกทั้งรับเลยทีเดียว อันดับที่ 4 นะฮะ Safe Zone การ์ดกับดักต่อเนื่องที่มีไว้ทำให้ monster ของเรานั้นกลายเป็นดั่ง Die-Hardman ได้เลยนะฮะ ผลของการ์ดใบนี้ก็คือใช้งานโดยการเลือก monster 1ตัวที่หงายหน้าตั้งโจมตีบนสนามนะฮะ monster ตัวนั้นเนี่ยจะไม่ถูกเล็งเป้าและก็ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และก็ผลของการ์ด แต่จะไม่สามารถโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้โดยตรงนะฮะ ถ้าการ์ดใบนี้ออกจากสนามทำลาย monster ตัวนั้น ถ้า monster ตัวนั้นออกจากสนามก็ให้ทำลายการ์ดใบนี้เช่นกันนะฮะ ถือว่าเป็นการ์ดที่ทำให้ monster ตัวหนึ่งนะฮะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่ไม่โดนเล็งเป้าด้วยผลของการ์ด ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ แล้วก็ไม่ถูกทำลายด้วยผลของการ์ดเช่นกันนะฮะ คือ Mirror Force มาก็เฉยๆอ่ะ แต่ก็ต้องแลกมากับที่ว่า monster ตัวนั้นจะโจมตีฝ่ายตรงข้ามโดยตรงไม่ได้นะฮะ และจุดอ่อนที่ร้ายแรงอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากการ์ดใบนี้ออกจากสนามนะฮะ monster ที่ได้รับผลของการ์ดใบนี้ก็จะถูกทำลายเช่นกัน พูดง่ายๆก็คือถ้าหากคู่ต่อสู้มีไซโคนอยู่แล้วเนี่ย ตายเลยนะฮะ เป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ ซึ่งบางสถานการณ์เนี่ยเราก็อาจจะใช้ให้ monster ของคู่ต่อสู้ได้เช่นกันนะฮะ เพื่อทำให้มันเนี่ยโจมตีเราโดยตรงไม่ได้ อันดับที่ 3 นะฮะ Gozen Match การ์ดกับดักต่อเนื่องที่ดีมากๆเลยนะฮะ เมื่อ part ก่อนเนี่ยผมน่าจะแนะนำการ์ดจำกัดเผ่าไปแล้วใช่ไหมฮะ คราวนี้เนี่ยเรามาฟังจำกัดธาตุกันบ้าง ผลของการ์ดใบนี้ก็คือผู้เล่นแต่ละฝ่ายนะฮะจะสามารถมี monster บนสนามได้แค่ 1 ธาตุเท่านั้น monster ธาตุอื่นๆที่หงายหน้าอยู่บนสนามนะฮะจะถูกส่งลงสุสานทันที พูดง่ายๆก็คือการ์ดใบนี้นะฮะมันมีไว้จัดการกับ deck ที่มี monster หลายธาตุใน deck ให้เล่นไม่ได้นะฮะและก็เหมาะกับ deck ที่มีธาตุเดียวเล่นกันธาตุเดียวเท่านั้นมากๆเลย เก็บไว้ใน side deck ก็ได้นะฮะมันไม่เสียหายหรอก อันดับที่2นะฮะ Battle Mania หรือว่าการ์ดกูต่อให้เลย 3 คน การ์ดกับดักแนวไม่บุกไปหรอกแต่อยากให้บุกเข้ามาเองนะฮะ เป็นการ์ดที่ดีมากเลยนะฮะ หาก combo กับการ์ดสายตั้งรับอย่าง deck สะท้อนหนักๆที่มีพลังป้องกันหนาๆอย่างพวก deck หินผานะฮะ บอกเลยว่าถ้าหากพลังป้องกันเป็นหมื่นและศัตรูตีเข้ามาแบบโง่ๆเนี่ยตายนะฮะ ใช้งานการ์ดใบนี้ได้เฉพาะ standby phase ของคู่ต่อสู้เท่านั้น monster ที่หงายหน้าบนสนามทั้งหมดของศัตรูนะฮะจะถูกเปลี่ยนเป็นตั้งโจมตี และจะไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ใน turn นี้นะฮะ และ monster คู่ต่อสู้ทั้งหมด turn นี้ต้องโจมตีเท่านั้น หากโจมตีได้นะฮะ โอ้โห พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นการ์ดที่แบบถ้าหากเราแบบเสกโทเค็นโง่ๆให้ศัตรูเนี่ย อย่างพวกโอจามาเงี้ย ถ้าหากมันหงายหน้าอยู่บนสนามใช่ไหมฮะ แล้วโดนผลของการ์ดใบนี้เข้าไป มันจะเปลี่ยนเป็นตั้งโจมตี และบุกเข้ามาแน่นอนแบบห้ามไม่ได้นะฮะ คู่ต่อสู้ต้อง battle เท่านั้น และถ้าหากเรามีของดีรอมอบให้อย่าง monster พลังโจมตีระดับสุดยอด หรือว่า monster ที่มีพลังป้องกันระดับสุดยอดนะฮะ ผมขอบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะบุกเข้ามาหาที่ตายเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องบุกเข้าไปเลยนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยการ์ดใบนี้คงไม่เหมาะนำไปใช้เท่าไหร่แล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าหากเราใช้เองเนี่ยเราตายเองนะฮะในสมัยนี้ อันดับที่1นะฮะ Vanity's Emptiness นะฮะ สุดยอดการ์ดกับดักต่อเนื่องที่ทรงพลังมาก หากใช้ตรงจังหวะนะฮะ จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไปต่อไม่เป็นเลย ผลของการ์ดใบนี้ก็คือ จะทำให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้นะฮะ ถ้าหากมีการ์ดถูกส่งลงสุสานจาก deck หรือสนามของเราลงสุสานนะฮะ ให้ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งทันที ก็อย่างที่ได้ยินไปนะฮะ มันสามารถตัดการอัญเชิญแบบพิเศษได้ทุกรูปแบบ ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเจอ deck สมัยไหนนะฮะที่เน้นการอัญเชิญแบบพิเศษหรือว่าตั้งบอร์ดรัวๆ มันจะเป็นอัมพาตทันทีเลยถ้าหากเห็นการ์ดใบนี้นะฮะ จึงยังสามารถเล่นได้ทุกยุคทุกสมัยอยู่เลย ปัจจุบันเนี่ย limit ให้ใช้ได้แค่ใบเดียวนะฮะ แต่ถ้าหากเป็นการแข่ง TCG ขั้น Advanced เนี่ยจะแบนเลยห้ามใช้ ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับ 10 การ์ดกับดักสุดแกร่งกันใน part ที่ 3 นี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณมากจริงๆ มีอะไรอยากจะถามผมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปหรือว่าโปรเจกต์หน้าละกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ